วันนี้เราก็จะมาต้มน้ำใบเตยกันนะคะ อันนี้ใบเตยประมาณครึ่งกิโลนะคะ อันดับแรกต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ทดลองมาแล้วนะคะว่าการขยี้กับการตัดแบบนี้ก็หอมเหมือนกันค่ะ เมื่อเวลาเราต้มเข้าไปนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำนะคะ น้ำประมาณ2กิโลนะคะ ต่อ1หม้อ ต่อใบเตยครึ่งกิโลนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ใบเตยไปเลยค่ะ ใส่ใบเตยไปแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เมื่อใส่ใบเตยไปหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็มาปิดฝากันค่ะ ปิดฝาแล้วนะคะ แล้วก็หรี่ไฟนะคะ หรี่ไฟให้อ่อนลงหน่อยนึง แล้วก็อบไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใบเตยจะออกมาสีสวยหรือเปล่า นะคะ แล้วก็ เรามาใส่น้ำตาลกันนะคะ สักครู่นะคะ สีสวยแล้วนะคะ ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำตาลกันค่ะ นะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ สีมันจะสวยนะคะ ค่ะเมื่อใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ก็ต้มต่อจนเดือดนะคะ อย่างนี้นะคะ ประมาณอีก5นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ชนค่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ ชื่นใจค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ